เราดูมาดูสมการในข้อนี้นะครับสองวงเล็บเจ็ดบวก สาม เอ็กซ์ นะครับลบกับหกวงเล็บ x บวกสองเท่ากับ x พอเรามองเห็นอย่างนี้ปุ๊บแสดงว่าตอนนี้มีตัวเลขเห็นไหมครับตัวเลขเนี่ยคูณอยู่กับหน้าวงเล็บนะลองลองดูให้ออกก่อนนะครับ ตัวเลขคูณอยู่กับหน้าวงเล็บเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันยังติดอยู่ ลักษณะนี้เนี่ยให้คูณเข้าไปก่อนนะ จะเป็นการวิธีที่รู้สึกว่าจะง่ายที่สุดนะครับ วิธีอื่นแล้วก็มันน่าจะ ยุ่งยากกว่านี้นะสอง เจ็ดสิบสี่นะเอาสองคูณเข้าไปทั้งทั้งทีละทีละตัวนะครับสอง เจ็ดสิบสี่นะครับ นะแล้วเอาสองคูณกับ สาม เอ็กซ์ นะได้เป็น หก เอ็กซ์ นะ ลบกับอะไรครับเอาลบหกคูณเข้าไปใน x นะคูณคูณกับ x ก็ได้ลบ หก เอ็กซ์ นะครับเอาลบหกคูณกับสองก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับลบสิบสองนะ นะครับ เท่ากับ x นะ พอมาถึงตรงนี้แล้วเราเห็นเลยครับว่าเราสามารถจะทำอะไรได้บ้าง เรามาดูครับตอนนี้เราเห็นอะไรครับ หก เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ กับลบ หก เอ็กซ์ เห็นไหมครับ กับลบ หก เอ็กซ์ ตรงนี้มันเหมือนกันตัดกันไปเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาต่อไปมีอะไรอีกนะครับ สิบสี่กับลบสิบสองนะสิบสี่กับลบสิบสองเหลือเท่าไหร่ครับเอามาลบกันได้ไหมลบกันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือ เหลือสองนะ เหลือสองอะไรครับเหลือสองเท่ากับ x นะ ได้คำตอบแล้วนะครับก็คือ x มีค่าเท่ากับสอง นะเป็นคำตอบของข้อนี้ง่ายมากเลย นะ ทำไปทีละขั้นแบบนี้นะครับ